สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้อ่านมีรถสวยมารีวิวให้คุณลูกค้าดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวันนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง YouTube ของปฏิพัทธ์ออโต้ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรามีรถแคปนะฮะหนึ่งคันนะครับแบบเต็มๆเลยนะฮะวันนี้เต็มสูบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกัน แต่วันนี้นะฮะเราอยู่กับเจ้า TOYOTA HILUX REVO นะครับ สองจุดสี่ J Plus นะฮะเป็นตัว Smart Cab เพลาเดิมนะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับเป็นแคปที่แบบแต่งเต็มแล้วนะครับแล้วก็พร้อมวิ่งงานทันทีนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าสนใจกันเยอะมากนะครับเพราะว่าอะไรใช้งานในเชิงพาณิชย์ก็ได้นะครับใช้งานในครอบครัวก็ดีนะครับหลายอเนกประสงค์ในการใช้งานครบทุกรูปแบบนะครับแถมที่สำคัญหล่อด้วยนะครับสำหรับตัวรถคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับในส่วนของตัวขาวของ Toyota นะฮะหรือว่าขาวของ Revo นะครับมันจะเป็นขาวแบบขาวสว่างขาว super white นะครับขาวสวยนะฮะขาวไม่หมองมนนะครับอันนี้ขาวสวยเลยนะครับในส่วนด้านหน้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับจริงๆเนี่ยตัวปี สิบห้า สิบหกเนี่ยมันจะเป็นตัวหน้า เอ หนึ่ง หรือว่าเป็นตัวที่เป็นแบบกระจังหน้าโครเมียมนะครับไม่สวยเราไม่ชอบนะครับเปลี่ยนมาใส่เป็นตัวหน้าล็อกโคเลยนะครับยกยวงเข้ามาเลยนะฮะพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับตรงนี้เนี่ยสวยมากนะครับมันมีหลายแบบนะฮะบางคนอาจจะชอบเป็นแบบหน้าเดิมนะครับบางคนอาจจะชอบเป็นแบบอีกหน้านึงนะครับหรือว่าบางคนอาจจะชอบเป็นแบบหน้าล็อกโคนะครับตัวรถมันเป็นปี สิบหก ก็จริงนะครับแต่คุณลูกค้าได้หน้าปี สองพันสิบเก้า นะฮะคุ้มแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูในส่วนตัวรถเนี่ยเราออกเดิมๆไปนะฮะไปใส่หน้าเองนะครับไปทำล้อเองไปจัดทรงเองเสียเพิ่มอีกหลายบาทแน่นอนนะครับตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าไม่เข้าเนื้อเลยสักบาทหนึ่งนะฮะได้ของแต่งครบได้ของแถมคุ้มนะฮะตัวรถพร้อมใช้งานทันทีนะครับแบบนี้ไม่ซื้อไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะครับในส่วนตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดิมๆสวยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่อง สองจุดสี่ สำหรับปี สองพันสิบหก นะฮะเป็นตัว สอง จี ดี ขีด เอฟ ที วี นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับส่วนตัวเครื่องนี่ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับหรือว่าเกียร์กระปุกเป็นแบบ ห้า speed อยู่นะครับตัวเครื่องสวยนะครับถ้าเกิดเราเปรียบในส่วนของเครื่อง จี ดี เนี่ยมันเป็นเครื่องบล็อกที่เป็นตัวใหม่ของทาง Toyota นะครับเรามันจะลดในส่วนของตัวแรงม้าลงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวแรงบิดเนี่ยโอ้โหเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยเทียบเท่ากับพวกแบบแล้วก็เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับเทียบเท่าได้นะฮะตัวรถพร้อมใช้งานนะครับห้องเครื่องสวยไม่เยิ้มนะครับแห้งๆเดิมๆโรงงานนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างนะฮะคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆนี่เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับ ตัวแผ่นเพจนะฮะสติ๊กเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับตัวซีลอะไรต่างๆนี้เดิมๆโรงงานเลยนะครับห้องเครื่องสวยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะดูตัวเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอีซูหรือว่าเป็นของโตโยต้าเนี่ยห้องเครื่องมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับมันจะโล่งนะครับคราวนี้มันก็จะดูง่ายนะนะครับในรายละเอียดของตัวรถต่างๆนะครับกล่อง เอ บี เอส นะครับคิ้วกันชนล่างนะฮะคานหน้าแก้มข้างนะครับตัวตะเข็บอะไรต่างๆนี้ดูง่ายเลยนะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับของแต่งครบแบบนี้คุ้มแบบนี้นะครับไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีนะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคาเบาๆนะฮะผ่อนสบายๆได้รถสวยพร้อมของแต่งครบขนาดนี้คุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ ส่วนด้านข้างนะฮะเราก็ไม่ให้น้อยหน้าแน่นอนนะครับเราใส่เป็น อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบแปด นะครับพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบ นะฮะตรงนี้เนี่ยยางใหม่ สี่ เส้นเราเบิกใหม่นะครับล้อแม็กเราเบิกใหม่นะครับส่วนซีรีส์ล้อหน้าเนี่ยก็จะเป็น สอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปด นะครับสีด้านข้างตัวรถสวยนะฮะสีขาวเดิมโรงงานจรดด้านท้ายกระบะนะครับตัวรถเนี่ยมีการจัดทรงนะครับก็คือข้างหน้าเนี่ยประมาณ สาม นิ้วสอดกำลังสวยเลยนะครับกำลังสวยเลยแต่ถ้าเกิดจริงๆเนี่ยเดโวเนี่ยถ้าเกิดเราโหลดให้มันเตี้ยเลียดดินนะครับทั้งหน้าหลังเท่ากันเนี่ยพอเราขึ้นลูกกันหน้าเนี่ยมันจะติดในส่วนของตัวที่เป็นคานเกียร์นะครับอันนี้เนี่ยเราเน้นในส่วนของประมาณทรงประมาณเนี้ยสวยๆนะ clean clean smooth นะครับหล่อๆเท่ๆไปนะครับในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวมีการตัดด้วยโครเมียมนะครับโลโก้ Hilux นะฮะตัวด้านข้างเดิมๆนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับอีกอย่างเนี่ยอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนของตัว Smart Cab นะฮะซอกต่างๆนะครับรอยตะเข็บต่างๆนะครับเดิมๆนะฮะรอยชงรอยเชื่อมนะครับเป็นตัว Smart Cab นะฮะถ้าเกิดถามว่า cab ของ Revo เนี่ยมันแคบในหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าตัวเปิด cab ด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยพอเวลาเราขึ้นหรือว่าพอเวลาเราลงนะครับมันจะสะดวกสบายมากนะครับนี่นะฮะภายในก็จะคุมในโทนของสีดำหมดเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถอีกทีนึงนะครับรอยชงรอยเชื่อมนะฮะซอกแก้มข้างประตูอะไรต่างๆนี้นะครับเดิมๆโรงงานเลยสวยนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่าตัวโครงสร้างตัดต่อผิดกฎหมายอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนนะครับตรงนี้ทางร้านเรารับการันตีให้เลยนะครับเพราะว่าตัวรถพวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปนะครับซื้อไปซ่อมไปมันไม่คุ้มแน่นอนนะครับเราเสียทั้งชื่อเสียงของร้านเรานะครับแล้วก็เสียทั้งคุณลูกค้าด้วยนะครับเราไม่เอาชื่อเสียงของทางร้านเรามาทำแบบนั้นแน่นอนนะครับรับประกันเลยคุณลูกค้าได้รถสวยพร้อมใช้งานอีกคันหนึ่งนะครับโอเคในส่วนของตัวล้อหลังนะฮะก็จะเป็น อาร์ อี สามสิบ ขอบ สิบแปด เหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็น สอง หก ห้า สี่ สิบ สิบแปด นะครับอันนี้ก็ยางก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเป็นตัว อาร์ อี ขอบ สิบแปด แบบนี้เนี่ยมันจะมีคำถามแตกย่อยขึ้นมาเยอะมากถ้าเกิดเราจะเอาตัว Revo คันนี้ใส่เป็นล้อเวลได้ไหมใส่เป็น ที อี ได้ไหมใส่เป็น อาร์ พี เอฟ วัน ได้ไหม ได้ครับผมอยู่ที่ความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราอ่ะอยากให้ตัวรถมันดูคลีนไปเลยนะครับใส่เป็น อาร์ พี เอฟ วัน เนี่ยมันจะสวยมากนะครับหรือว่าใครอยากให้เราโหลดลงกว่านี้นิดนึงนะครับข้างหลังเนี่ยน่าจะใส่เป็นตัวกล่องโหลดนะฮะหนึ่งนิ้วนะครับกำลังสวยเลยนะฮะข้างหลังนี่ก็ประมาณสี่นิ้วสอดนะครับไม่สูงมากไปไม่เตี้ยมากไปกำลังดีกำลังสวยนะครับส่วนต่อมานะฮะก็คือในส่วนของตัวตู้ทึบนะครับคันนี้เนี่ยเราใส่ตู้ทึบความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบนะฮะเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ได้วิ่งงานในเชิงพาณิชย์ล่ะถอดตู้ทึบออกได้ไหมได้ครับมีส่วนลดลดลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดใช้งานนะครับเลือกความสูงได้นะฮะหนึ่งเมตรแปดสิบ สองเมตร สองเมตรสิบตามการใช้งานนะครับตู้ทึบนี่เราจดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมนะฮะเราจะดำเนินเกี่ยวกับการ ดำเนินเกี่ยวกับขนส่งให้ครบเลยนะครับตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องไปวุ่นวายใดๆทั้งสิ้นนะครับออกรถปุ๊บรับงานวิ่งงานได้ทันทีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายกันต่อนะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับตัวรถไม่เคยโดนท้ายแน่นอนนะฮะสวยๆเลยนะครับเนียนๆนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี ตัวมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับกันชนท้ายไม่มีถ้าเกิดตรงนี้คุณลูกค้าต้องการด้วยบอกได้เดี๋ยวเราจัดการให้เดี๋ยวเราสนองตรงนี้ให้นะครับส่วนตัวช่วงลงช่วงล่างอะไรอย่างนี้ก็เป็นแบบที่อ่านบอกเมื่อกี้เลยนะครับตัวรถมีการจัดทรงนะถ้าเกิดเราพูดแบบง่ายๆก็คือโหลดหน้า สองหลังสามนะครับกำลังสวยเลยโอเคในส่วนของตัวรถด้านนอกก็จะประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานรถสวยปีใหม่นะครับแล้วก็ของแต่งครบแบบนี้คุ้มแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในกันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของภายในนะครับเมื่อกี้เราดูเมื่อกี้ในเมื่อกี้เมื่อกี้เราดูไปสักนิดนึงแล้วนะครับในส่วนภายในนี่ก็จะคุมในโทนของสีดำนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสำหรับตัวของ Toyota Hilux Revo เนี่ยนะผมชอบอยู่อย่างคือออปชั่นเขาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตอนเดียว หรือว่าตัวตัวรถแคปที่คุณลูกค้าเห็นกันบ่อยๆนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กนะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับจริงๆเนี่ยมันมีสามใบนะครับคู่หน้าแล้วหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็อยู่ตรงหัวเข่าคนขับนะครับแล้วก็ส่วนตัวคอนโซลกลางนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะฮะ ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี นะครับตัวแอร์เป็นแบบปรับ manual นะฮะแล้วก็ตัวกระจกนี่เป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับจากออโต้ฝั่งเดียว central lock มีนะครับกระจกปรับข้างนะครับก็เป็นแบบไฟฟ้านะฮะครบๆเลยนะครับอีกอย่างเนี่ยในส่วนของตัวเลขไมล์เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะนะครับเพราะว่าปี สิบห้า กับปี สิบหก เนี่ยเลขไมล์อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับก็อยู่ประมาณที่ หนึ่งแสน ต้นๆนะครับถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับประมาณนี้เลยโดยเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกิดตรงนั้นเนี่ยผมไม่อยากให้มาซีเรียสในเรื่องของตัวเลขไมล์กันเยอะนะครับจริงๆมันเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของตัวรถก็จริงนะครับแต่ผมอยากให้มาดูในส่วนของตัวสภาพรถนะฮะการใช้งานนะครับ ตัว feel รถนะฮะในการขับขี่อะไรต่างๆแบบนี้คุณลูกค้าได้มาสัมผัสเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งไปมองในส่วนของตัวเลขไมล์เลยนะครับมาดูตัวรถให้เราแบบโอ้มันเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยเครื่องยังยังดีอยู่เครื่องอะไรอย่างนี้ยังดีอยู่เรามี warranty ร้านให้นะครับรับประกันเลยในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยคุณลูกค้ามาทดลองขับได้ช่วงล่างนะครับชุดเครื่องชุดเกียร์นะครับอะไรต่างๆมากมายนี่นะครับและส่วนที่สำคัญเนี่ยเรามี warranty ร้านให้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการให้ตัวรถประวัติเช็คศูนย์ได้ไหมได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับหรือว่าอยากให้เราตรวจของตัว Good Inspection นะครับบริการตรวจรถยนต์มือสอง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากประเทศญี่ปุ่นตรงนั้นเนี่ยที่คุณลูกค้าดูกันบ่อยๆหรือว่าสอบถามมันเข้ามาบ่อยๆนะครับตรงนั้นทางร้านของเราก็สามารถทำให้ได้เช่นกันนะครับในส่วนของตัวเกียร์นะครับก็เป็นแบบเกียร์ manual นะฮะหรือว่าเกียร์กระปุกนะครับเป็นห้า speed อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบบอ่าไม่ว่าจะเป็น cab หรือว่าตอนเดียวนะครับปี สิบแปด up up ขึ้นไปนะครับมันก็จะเป็นตัวหก speed ให้จะเพิ่มอัตราทดขึ้นมาเกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็มี Eco Mode นะฮะแล้วก็ Power Mode มาให้นะครับที่พักแขนตรงกลางที่วางแก้วหนึ่งใบช่องเก็บของกระจุกกระจิกทั่วไปนะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะนี่เป็นเบาะผ้านะครับสีดำเดิมๆโรงงานตัวเบาะ cab เมื่อกี้คุณลูกค้าน่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับในส่วนของภายในก็จะประมาณนี้เลยรถสวยพร้อมใช้งานหนึ่งรุ่นนะครับ book service นะฮะอะไรต่างๆอย่างนี้ครบเลยนะครับประวัติเช็คศูนย์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกตัว J หรือว่าเป็นตัว J Plus แบบนี้ยังไม่มีตัว cool box มาให้นะครับต้องเป็นตัว E up ขึ้นไปนะครับ E หรือว่า E Plus ขึ้นไปนะครับถึงจะมีตัว cool box มาให้นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับออปชั่นดี Airbag เอ บี เอส นะฮะมีให้ครบหมดนะครับอันนี้คือในส่วนของตัวภายในนะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวไปสรุปหน้ารถให้ดูอีกทีครับไป เรามาสรุปตัวรถคันนี้กันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเราดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งภายในและก็ภายนอกนะครับเรามาพูดกันเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ J Plus นะฮะรถปี สองพันสิบหก นะครับเป็นตัว Smart Cab ใส่ตู้ทึบนะครับของแต่งครบนะฮะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมรอครบจบภายในร้านเดียวนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับอันย้ำอีกรอบนึงนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานี้สุดคุ้มเลยคุณลูกค้าท่านใดนะฮะสนใจนะครับที่มีแผนอยากจะออกรถกระบะแคปไว้อยู่แล้วนะครับหรือว่ามองเป็นตัวรีโวไว้อยู่แล้วนะครับลองทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับเรายินดีให้คำปรึกษาและก็คำแนะนำนะครับตรงนี้เนี่ยดูไว้ก่อนดีกว่าครับนะฮะเป็นสิทธิ์ของคุณลูกค้าเองนะครับถ้าเกิดมันดูย้อนหลังแล้วรถไม่อยู่แล้วเสียดายแย่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีคลิปมารีวิวรถสวยๆให้สำหรับคุณลูกค้าดูกันอีกเรื่อยๆนะครับหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากดูรถตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ